ครับเมื่อกี้ถึงเรื่องของมาตรา 35 นะครับ คือมาตรา 35 ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเนี่ยเขียนระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าให้คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องจัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้ครอบคลุมเรื่องดังต่อไปนี้ นะครับก็มี 1 2 3 แต่วรรคที่4นี่กำหนดไว้ชัดเจนฟังดีๆนะฮะ มาตรา 35 วรรค 4 บอกว่า จะต้อง กำหนดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ครอบคลุมและให้มีกลไกที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันและตรวจสอบนะฮะ มิให้ผู้ที่เคยนะต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ว่าการกระทำ ทุจริตหรือประพฤติมิชอบ ในวรรคนี้เอาแค่นี้นะครับก็ต้องคงเข้าใจแล้วว่า รัฐธรรมนูญมาตรา 35 วรรค 4 กำหนดไว้เลยว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะต้องสร้างกลไกเพื่อกีดกันคนที่เคยต้องคำพิพากษาหรือต้องคำสั่งโดยคำสั่งของกฎหมายโดยชอบของกฎหมาย นะครับซึ่งขณะนี้นายกปูแล้วก็ หลายต่อหลายคนที่เขาอยากจะกีดกันเนี่ย ยังไม่ได้ต้องคำพิพากษาใดๆยังไม่ได้ต้องคำสั่ง จากสภาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายใดๆครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่ตกก็คือสปช.นะครับก็มีหน้าที่ตอนนี้ขณะกำลังล่างเงื่อนไขไปให้ตกส่วนไอ้คนที่ชงก็คือสนช.ขณะนี้ ก็กำลังมุ่งเป้าตรงไปตามความประสงค์ของฝ่ายอำมาตย์นะครับซึ่งต้องการจะล้างแผ่นดินไม่ให้คนพวกนี้เข้ามายุ่งเกี่ยวการเมืองแล้วก็จะสถาปนาคนที่เป็นอำมาตย์เท่านั้นให้พวกคุณเลือก นะครับก็หมายความว่าสนช.ต่อไปเนี่ยมุ่งแน่นอนนะคดีถอดถอนนายกปูเรื่องจำนำข้าวถอดถอนอันนี้ก็ถือว่าต้องป้องกันเขาเรียกว่าต้อง คำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับว่าประพฤติไม่ชอบ ส่วนคุณสมศักดิ์เกียรติตุลนนท์คุณนิคม สองคนนี้จะนำไปสู่การถอดถอนสสทั้งสภา นะครับที่ยกมือสนับสนุนการ เขาเรียกว่าการโหวตเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวซึ่งอย่าลืมนะครับวันนั้นเนี่ยยกกันไปฝ่ายรัฐบาลเนี่ยยกกันไปทั้งสภา นะครับ ผลข้างเคียงที่จะกระทบเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระทบพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคสสพรรคเพื่อไทยทั้งหมดรวมไปถึงบ้านเลขที่111อันนี้ถือว่าเคยต้องคำพิพากษานะฮะ บ้านเลขที่109เคยต้องคำพิพากษา เนวินชิดชอบสมศักดิ์เทือกสุทินอันนี้ยกมือนะฮะสมคิดจาตุศรีพิทักษ์สมเกียรติเสถียรไทย สุวัฒน์ลิปตพัลลภพินิจจารุสมบัตินะครับ ตระกูลศรีวิกรม วีรศักดิ์โคสุรัตน์ ก็เรียกว่า 70% ของนักการเมืองไทยที่คุณเคยรู้จัก นะครับที่เคยทำการเมืองมา จากรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กำลังจะเดินหน้าไปสร้างโดยสนช.สปช.เนี่ย นะครับสนช.กำลังจะชงทุกอย่างให้เข้าตะกร้า ของสปช.ไอ้นี่มันเล่นเขาเรียกว่าเล่นตะกร้าเล่นตะกร้อลอดห่วงกันนะครับ อีกคนนึงคอยรับอีกคนนึงโยน ทุกอย่างกำลังจะเดินหน้าไปสู่เรื่องนี้นะครับ นั่นหมายความว่าไงฮะ ต่อไปการเลือกตั้งนะครับพอรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ออกมาถ้าเป็นไปตามนี้นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ออกมาเนี่ยมันจะมีสสให้คุณเลือก นะครับสองฝ่าย ฝ่ายที่หนึ่ง ก็คืออำมาตย์นะครับฝ่ายของอำมาตย์ได้แก่พรรคประชาธิปัตย์อะไรต่างๆฝ่ายที่สองก็ได้แก่ฝ่ายของอำมาตย์ ได้แก่พรรคทหารอะไรต่างๆที่เขาจะตั้งขึ้นมาใหม่ ฝ่ายที่สามก็คือฝ่ายของอำมาตย์ ซึ่งอาจจะเป็นคนอิสระอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะตั้งเข้ามา <laughs> ในอำนาจที่เขามีอยู่เพราะฉะนั้นทั้ง3ช้อยเนี่ยนะครับก็สรุปว่า มันก็เหมือนฮ่องกงอ่ะพี่น้องประชาชนครับ ที่จีนแผ่นดินใหญ่บอกว่าคุณมีเลือกตั้งได้ไม่เป็นไร แต่ว่าคนที่ให้คุณเลือกเนี่ย ผมจะเป็นคนเลือกไปให้คุณเลือก <laughs> คือมึงเลือกยังไงมึงก็ได้อำมาตย์เอาว่างี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นแล้วและสิ่งที่กระทบแน่ๆเลยคือวันนี้คือฝ่ายของพรรคการเมืองนะครับคือแน่ๆกระทบฝ่ายทักษิณแน่นอนนะครับเรียกว่าพรรคการเมืองคุณทักษิณตระกูลทักษิณ ก็ต้องไม่เล่นการเมืองแต่ตรงนี้เอาจริงๆเรื่องส่วนตัวคุณทักษิณนะครับถ้ามองกลับไปผมบอกว่าคุณทักษิณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะถ้าจะไม่เล่นการเมืองอีกนะฮะเพราะว่าผมก็ดูความต้องการในคลิปถั่งเช่าที่ตอนคุยกับพลเอกธนศักดิ์นะครับแล้วก็ปล่อยหลุดออกมาเนี่ยมันก็มีความต้องการของคุณทักษิณที่บอกว่า ให้บอกอำมาตย์นะว่า ผมไม่เล่นการเมืองอีกก็ได้ไม่เป็นไร นะครับก็ถ้ากลัวผมเล่นการเมืองก็ให้ตั้งผมเป็น ผู้จัดการอะไรฮะ ผู้จัดการบริหาร ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์สักก็ได้ไม่ต้องเป็นองคมนตรีก็ได้อันนี้เสียดสีฝ่ายอำมาตย์อย่างรุนแรงอย่างตรงๆเลยนะครับเพราะหัวโจกของฝ่ายอำมาตย์ตัวจริงตัวเอเนี่ยนะครับคือไอ้คนที่นั่งเป็นผู้จัดการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อยู่นามสกุลอิสลางกูลณอยุธยาเนี่ยนะครับไอ้คนนี้นะครับซึ่งเป็นเบื้องหลัง ของนาย ของทีนิวนะครับของกระบวนการต่างๆที่อยู่เบื้องหลังและผมเชื่อว่าคนนี้เป็นคนสำคัญคนหนึ่งในกระบวนการอำมาตย์ซึ่งเรามองข้ามไม่ได้ นะครับ ก็ถ้าเป็นคุณคงไม่เดือดร้อนในมุมนี้นะครับแต่จริงๆถ้ามามองคุณทักษิณจริงๆและการเคลื่อนไหวนะฮะถ้ามองแค่นี้เนี่ยผมก็บอกว่าเอ้ยอย่างนี้ทักษิณก็คง happy นะครับก็ถ้างั้นก็โอเคก็อาจจะเกิดการเกลี่ยเสียกันขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองได้กลับบ้านแล้วในที่สุดก็โอเคก็ประกอบการค้ากันไปนะครับแต่อันนั้นถ้าผมคิดแค่นี้เนี่ยผมมองว่ามันมองตื้นเกินไปนะครับ คือก็ต้องมองคิดก็มองต้องมองต่อไปอีกนะครับว่าการที่ไม่ได้ยุ่งการเมืองของคุณทักษิณวันนี้คุณทักษิณก็เหมือนคนขี่หลังเสือนะครับตระกูลชินวัตรทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าจะไม่เดือดร้อนกับเรื่องนี้เลยเหรอนะฮะคือถ้าคิดอย่างนั้นคิดสั้นไป ถ้าคิดมองมาให้รอบคอบคืออย่าคิดว่าแค่คุณไม่เล่นการเมืองแล้วมันจะไม่กระเทือนเศรษฐกิจมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ คุณคิดเหรอครับว่าถ้าทักษิณไม่ได้ยุ่งการเมืองหรือไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองแล้วเนี่ยครับจะไม่กระเทือนกับการบริหารธุรกิจกับธุรกิจ ในเมืองไทยหรือในต่างประเทศของตระกูลชินวัตร คิดอย่างนั้นมันง่ายไป นะครับก็อย่าลืมว่าคุณทักษิณก็เหมือนคนขี่หลังเสือเหมือนกันนะครับตราบใดที่ขึ้นหลังเสือแล้วณวันนี้เนี่ยนะจะลงจากหลังเสือโดยไม่มีความบาดเจ็บหรือไม่เสียชีวิตนี่มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็มีทางเดียวที่จะลงจากหลังเสือได้โดยปลอดภัยก็คือฆ่าเสือตัวนั้นซะนะครับหรือไม่ลงไปให้เสือขย้ำ ไอการที่ยอมรับว่าเอ้ยโอเคขอกลับบ้านแล้วไม่ยุ่งการเมืองอีกเนี่ย ผมว่าใครคิดแบบนี้ว่าคุณทักษิณ happy <laughs> ผมว่า ดูเขาเรียกว่า ดูแคลนเกินไปนะครับดูคุณทักษิณน้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นท่าทีที่ออกมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเห็นว่าพอเรื่องของ เรื่องที่ดังกล่าวที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันชัดเจนขึ้นเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีการขยับของฝ่ายคุณทักษิณทั้งสี่โดยเฉพาะเรื่องการเดินทางของคุณปูไปญี่ปุ่น นะครับซึ่งอันนี้เชื่อมโยงกับเรื่องของ 3.3 ล้านล้านนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าไปพูดกันหน่อยเรื่องโครงการ 3.3 ล้านล้านของ เดี๋ยวนะฮะ ครับโครงการ 3.3 ล้านล้านของรัฐบาลทหาร ซึ่งก็ออกมาพูดบอกว่าก็เป็นการแถลงโครงการนี้อีกครั้งนึงที่เคยแถลงไปแล้ว นะครับหลายคนก็ออกมาด่าผมก็วิจารณ์ไปนะว่าเป็นคือการแถลงโครงการอยู่ 3.3 ล้านล้านของทหาร2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกว่าเป็นการแถลงแบบชุ่ยๆนะครับ คือ 3.3 ล้านล้านแล้วออกมาบอกว่าไม่ใช่ประชานิยมนะครับแล้วก็กู้เป็นบางส่วนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันแสดงให้เห็นว่า คือที่คุณประยุทธ์พูดที่นายประยุทธ์พูดนายโจรประยุทธ์พูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นการพูดโดยสมองกลวงๆนะครับไม่มีการทำการบ้านอย่างรัดกุมนะครับไม่มีการดูแล้วเนี่ยมันการตอบคำถามเรื่องที่มาของเงิน 3.3 ล้านล้านเนี่ยผมว่าประยุทธ์ตอบยังไม่ได้ชัดเจนนะครับตอบกว้างๆนะก็ทำไปกู้ไปนะเงินแหล่งที่มาจากไหนนี่ยังไม่มีแสดงว่าการจัดการโครงการ 3.3 ล้านล้านเนี่ยไม่ได้เตรียมการอย่างละเอียด ซึ่งถ้าถามว่าเทียบกับรัฐบาลนายกปู 2.2 ล้านล้านตอนนั้นเนี่ยนะครับมีการเตรียมโครงการนี้เป็นปีนะไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บแถลงเลยว่าจะเอานู่นนั่นนี่นะฮะเพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นการแถลงข่าวที่ไม่ได้หวังผลในการทำงานอย่างจริงจังนะครับมันก็เลยดูโง่ๆอ่ะอย่างเช่นแถลงออกมาได้นะว่าโครงการ 3.3 นั้นค่อยๆทยอยกู้ค่อยๆทยอยสร้างเนี่ยฮะเป็นการตอบคำถามซึ่งผมบอกว่าคือถ้าใครคิดจะสร้างบ้านเอาง่ายๆไม่ต้องโครงการใหญ่ขนาด 3.3 ล้านล้านหรอกนะครับคือถ้าคุณคิดจะสร้างบ้านเอายกตัวอย่างนะฮะ แล้วคุณก็คิดว่าคุณจะค่อยๆทยอยกู้นะฮะก็คือกู้มาหรือไปหาเงินมาจากไหนก็แล้วแต่จะเป็นคลังหรือกู้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเอามาทำฐานรากก่อน คือไปหาผู้รับเหมามานะแต่ว่ายังไม่ให้เขาทำทั้งบ้านคือทำไปจ่ายเงินไปอ่ะ ไม่มีกรอบงบประมาณไม่มีแหล่งเงินกู้ไม่มีสัญญาเบ็ดเสร็จกับผู้รับเหมาเลยว่าโอเคสร้างบ้านทั้งหลังเนี่ย ราคาเท่านี้เซ็นสัญญากันเลยถ้าไม่เสร็จกูปรับเท่านี้นะ แล้วงบประมาณกรอบอยู่ตรงนี้นะ คือไม่มีการคุยกับผู้รับเหมาที่มีความชัดเจนแบบนั้นสิ่งที่ประยุทธ์พูดก็หมายความว่าโอเคอ้าวเดี๋ยวไปกู้มานะมีเงินเท่านี้ก็มาทำเสาก่อนเอาช่างมาทำเสานะเสร็จแล้วเอามีเงินหน่อยก็ทำผนัง นะฮะมีเงินหน่อยก็ค่อยๆทำหลังคาไปเรื่อย ลองนึกภาพนะครับคนที่สร้างบ้านลักษณะนี้จะเจออะไรครับ คือหลายคนคงจะเจอแล้วในชีวิตประจำวันในชีวิตจริงนะคือไม่ใช่สถาปนิกแล้วก็ไม่มีการวางกรอบงบประมาณอย่างชัดเจนแล้วก็มีการทำสัญญาชัดเจนว่าการสร้างบ้านหลังนี้มีงบประมาณเท่านี้เพราะฉะนั้นพอคุณจ้างเขามาทำเสาเข็มเนี่ยนะพอเสาเข็มเสร็จปั๊บทีนี้ครับ คือวิธีการคิดแบบนี้มันเป็นคือผมไม่อยากเชื่อว่าจะเอามาใช้กับโครงการขนาดใหญ่ วิธีคิดแบบนี้ผมสร้างเสาเข็มเสร็จสมมุตินะเอาเป็นว่าเอารถไฟความเร็วสูงนะอยู่ใน3.3 ล้านล้านเนี่ยใช้เงินเยอะอยู่อ่ะผมสร้าง ทางรถไฟเสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้วก็ไปกู้มาวางเหล็กต่ออ่ะมาวางเหล็กอ่ะทีนี้ไปกู้มาทำต่อไอ้นั่นมันทำค้างอยู่อะครับพอคุณจะไปจ่ายคุยกับผู้รับเหมาใหม่ผู้รับเหมาไม่เอาแล้วราคาเก่าอ่ะ เปลี่ยนแล้ว อาจจะเอาเท่าไหร่คุณก็ต้องให้เขาถูกไหมเพราะอะไรฮะหนึ่งนะฮะผู้รับเหมาในประเทศไทยเนี่ยมันฮั้วกันอยู่แล้วมีไม่กี่เจ้าหรอกนะครับแล้วถ้าเปลี่ยนผู้รับเหมามันจะเกิดอะไรขึ้นพอมันฮั้วกันระบบฮั้วมันก็จะคุยฮะโอเคผมทำตรงเนี้ยราคาขึ้นแล้วเพราะถ้าคุณไม่ทำต่อมันก็กลายเป็นโฮปเวลใช่ไหม ทีนี้เขาจะเอาราคาเท่าไหร่คุณก็ต้องให้ใช่ไหมไม่งั้นโครงการคุณเป็นโฮปเวลอะนะคือวิธีคิดโง่ๆเงี้ยคุณคิดออกมาได้ยังไงอะผมไม่เชื่อว่าคุณจะโง่ขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นการแถลงงบประมาณที่ประยุทธ์แถลงนี่ผมไม่ได้บอกเขาโง่หรอกแต่ผมบอกเขาทำการบ้านน้อยและมีความรู้ไม่พอ ก็เรียกว่าวัตถุประสงค์ของการแถลงนี่มันไม่ได้หวังจะสร้างจริงๆ นะฮะแต่การแถลงครั้งนี้ผมเชื่อว่าเป็นการแนะนำของดร.ที่มาใหม่ปฏิทานเนี่ยนะครับในเรื่องของเกมการต่างประเทศ เพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยนะฮะประยุทธ์กำลังจะเดินทางไปจีนแล้วขณะนี้เนี่ยเขากำลังต้องการความร่วมมือจากต่างประเทศ ก็เลยเอาอะไรฮะเอาโครงการเหล่านี้เอาโครงการใช้เงินของประเทศไทยเนี่ยล่อเป้า แล้วก็ทำแบบนี้หลายประเทศแล้วการที่ได้ไปอิตาลีก็เพราะไปซื้อคอปเตอร์เขาไว้ก่อนนะฮะคอปเตอร์ที่ประยุทธ์นั่งทุกวันนี้เป็นคอปเตอร์ที่ต่อจากอิตาลีอย่างที่เคยบอกไว้แล้ว นะครับพอซื้อต่อก็ให้พ่อค้าช่วยกันดีลกับอิตาลีนะฮะเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยง นะฮะเป็นล็อบบี้ยิสต์ทำให้ตัวเองได้ไปอิตาลี แล้วก็ไปซื้อคอปเตอร์อเมริกันเขาไว้นะฮะแล้วตอนนี้ก็เรื่องอยู่ในวุฒิสภาของอเมริกา นะครับซึ่งผมเขาคิดว่าไม่ผ่านเขาคงไม่มานั่งเห็นเงินตรงนี้แล้วก็เล่นเอาล่อเอาเถิดกับจีนกับญี่ปุ่น เรื่องของโครงการ 3.3 ล้านล้านพอจะไปจีนตอนนี้ก็ยกเรื่องนี้ขึ้นมา เหมือนคนปัญญาอ่อนนะครับ คือคุณคิดว่าคนประเทศเหล่านี้เขาจะไม่รู้เรื่องของคุณเหรอคุณแถลงคุณแถลงไปเนี่ยคุณไม่ได้แถลงให้คนไทยฟังนะ คุณแถลงให้จีนตื่นเต้นคุณแถลงให้ญี่ปุ่นตื่นเต้น หน้าโง่แท้ๆครับ และญี่ปุ่นเขาว่าไงตอนนี้ฮะ คือเขาก็ยื่นมาชัดเจนบอกมึงจะเอายังไงเรื่องนี้นะมึงอย่ามาเล่นเอาล่อเอาเถิดทำเป็นผู้หญิงนางการเมืองไปยั่วคนนู้นทียั่วคนนี้ทีนะฮะเพื่อจะให้ผู้ชายตีกันและแย่งกับคุณ นะครับแม้กระทั่งหม่อมอุ๋ยเองนะ นักข่าวไปสัมภาษณ์ยังพูดเลย เขาถามว่าจะเอายังไงกับเรื่องโครงการนี้ญี่ปุ่นหรือจีนกูจะเอาไงอุ๋ยก็บอกก็ไม่รู้สิก็ต้องแย่งกันนะ <laughs> ชัดเจนนะครับเรื่องนี้ชัดเจนนะครับว่าการแถลงตรงนี้ไม่ได้แถลงเพื่อสร้างจริงหรอกเพราะสร้างจริงผมก็รู้ดีว่านายประยุทธ์ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาเงินมาจากไหนเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้แถลงตรงนี้มันเป็นแถลงการ์ตูนเท่านั้นเองไม่มีวันเกิดขึ้นหรอกนอกจากจะไปเอาประเทศไปขายแล้วก็หวังว่าตัวเองจะได้ประโยชน์